ตรงข้างล่างครับของภูเขาอูสุเขาจะมี ฟาร์มหมีตัวเล็กกระเปียก อยู่ด้วยครับเนี่ยเต็มเลย นี่ มันต้องมองแต่ผมไม่มีอะไรให้มันกิน นี่มีกระจกด้วย งงเลย มันเล่นกันแหละ มันต้องเด็กมากๆเลยครับเพราะตัวมันเล็ก นี่เป็นเครื่องซื้ออาหารหมีครับ
มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนครับ
เครื่องซื้ออาหารต้องหยอดเหรียญ เต้มีเหรียญปะครับ โอ้มีตัวใหญ่ เต็มเลยครับทีนี้ พี่เขายืนตัวตรงมากเลยครับ เจ้าหมีพวกนี้ ยอดเลยครับ ยกมือไหว้เลยครับ ยกมือไหว้ได้ด้วย รอเลยเนี่ยเขาโยนแอปเปิลโหมันงับเป๊ะเลยครับ มันเก่งครับ พอมีคนโยนแอปเปิลนะมันงับเป๊ะเลยโอ้ยเกือบได้
哎，有那洗澡哎。
ถ้าเป็นเล็กๆอีกาเศษอีกา
被乌鸦捡走了。
ดูครับเขากำลังจะโยนให้ตัวนี้ครับดูดิว่ามันจะเป๊ะป่ะ
小只的可以啊，小只的喂饼干呢。
นี่โยนแล้วมันเป๊ะมากเลยครับมันงับเลยได้เลย
ตรงนู้นไม่แล้วแต่ตัวอ้วนอ้วนก็ไม่ได้
ช้า นี่เก่งมาก
นี่เจ๋งเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า
ไม้เกาหลังเมื่อกี้ได้